อันนี้เรากำลังจะไปวัดผาซ่อนแก้วนะคะ ซึ่งเราเข้าด้านหลังเนาะ วัดผาซ่อนแก้วอยู่ด้านหน้านะ วิวด้านนี้สวยมาก แต่ทางตรงนี้ต้องระวังหน่อยเนาะ เพราะว่าจะชันมากยิ่งตรงเพราะตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้ นี่ เพราะว่าเลี้ยวลงไปมันจะเป็นสามแยกนะคะ ตรงนี้ต้องระวัง มันจะเป็นสามแยก ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายเนาะ ถ้าเราไปผาซ่อนแก้ว โอเค ประมาณสี่ร้อยเมตรก็ถึงแล้ว มีวัดผาซ่อนแก้วตรงนี้นะคะ นี่ นี้วัดเนาะ เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถกันนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวนะ เริ่มทยอยออกมาท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ หลังจากที่คลายล็อกเนาะ
อืมเยอะของเราคนเยอะ
นี่ นะคะ สวยมาก นี่ค่ะ ก็จะคนก็จะนิดนึงเนาะ เออเขาก็จะรู้สึกเอออัดอั้นเหมือนเราอะออกมาเที่ยว
อืมที่จอดรถ
<laughs> แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะหรอก ก็พอประมาณเดี๋ยวหาที่จอดรถนะคะ นี่เขาบอก นี่ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ โซนด้านหลัง ก็จะมีของขายด้วยนะ เนี่ยค่ะ โซนจอดรถแล้วก็จะมีของขาย เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันนะคะ คือเป็นลานจอดรถนะคะ เราได้ที่จอดรถแล้ว จะให้ดูวิวข้างหน้าของที่จอดรถดูสิ แค่ลานจอดรถก็ว้าวแล้ว ดูสิ วิวสวยมากเลยค่ะ นี่หน้าฝนนะ โอ้ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวไปหมดเลยค่ะ จะเป็นโซนที่พักเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปวัดผาซ่อนแก้วกันค่ะ ระหว่างเดินไปวัดเนาะ ก็จะมีร้านของขายนะ มีหมวกนะ น่ารักน่ารักเลยนะคะ นี่ มีกระเป๋าสานนะคะ ใบละร้อยเนี่ย ใบละร้อย นี่ นี่ มีของกระเป๋าสานนะคะ น่ารักน่ารัก สวยมากเลย มีชุดเนาะ นี่ นี่นะคะ มีร้านของขายเนาะ อยู่ด้านข้างวัดนะคะ ชุดก็น่ารักนะคะ นี่มีผ้าพันคอด้วยข้างใน ผ้าคลุมไหล่ นี่เดี๋ยวเราเดินไปสักการะเนาะ ที่วัดกันนะคะ สีขาวเนาะ แต่ตรงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยเนาะ เพราะว่ามีรถวิ่งไปวิ่งมาตลอด ใช่ไหม ใช่ รถเยอะตลอด ต้องระมัดระวัง เนี่ย อ๋อ ก่อนเข้าวัดผาซ่อนแก้วเราต้องเดินมาจุดคัดกรองตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ จะมีจุดคัดกรองตรงนี้เนาะ นี่เป็นจุดคัดกรองนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปทางด้านนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปสักการะเนาะ นี่คือวิววัด พระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ นี่ สวยมาก วิวมุมกว้างนะคะ อืม สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้สักการะด้านในนะคะ คือวิวด้านนอกนะคะ โอ้ อากาศดีมาก ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาสักการะด้านในนะคะ เดี๋ยวไปหยิบดอกไม้ธูปเทียนนะ ตรงนี้นะคะ เราไปสวดมนต์ไหว้พระกันนะคะ เป็นวิวด้านหน้านะคะ นี่ สวยมาก วิวด้านหน้า อ่ะ ตรงนี้เขาทำเหรอ แต่ก่อนตรงนี้ก็มีนะ ตรงนี้เขา อ๋อ ทำเป็นพระนอน อ่า วิวด้านหน้าสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีทางเดินขึ้นมาเนาะ นี่ สวยมาก ข้างๆตรงนี้เนาะ นี่เขาจะสร้างเป็นพระนอน นี่คือแบบจำลองนะคะ นี่ นี่ตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเขาจะสร้างเป็นพระนอนตรงด้านนี้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชั้นสองนะ นี่ โอ้ สวยมาก นี่ซะก่อนนะคะ สวยมากเลยอะ ลมเย็นสบายมาก อากาศดีมาก เป็นวิวจากชั้นสองนะคะ สวยมาก ดูสิ นี่ พาไปด้านข้างเนาะ นี่ค่ะ วิวด้าน สวยมาก ดูสิ วิวสวยมากเลยค่ะ อืม อยู่ด้านนี้ซะก่อนนะคะ สวยมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งวิวกังหันลมจะอยู่ด้านนู้น นี่ นี่วิวนี้สวยมากเลยค่ะ เต็งตรงมองเห็นกังหันลมด้วยค่ะ ตรงนู้น ฝั่งกังหันลมไง ที่เราขับรถมา สวยมากเลยอยู่สิคะ อืม ตรงนู้นก็คือเป็นลานจอดรถที่เราจอดกันเนาะ สวยมากเลยค่ะ อืม ตรงนู้นนะที่เราเห็นว่าตรงนู้นเป็นกังหันลมค่ะ ตรงนั้นเป็นกังหันลม นี่ตรงนี้วิวสวยมาก สวยมากเลย ก็สวยมาก ด้านในนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ประวัติเนาะ ประวัติวัดผาซ่อนแก้วนะ นี่บริเวณด้านใน ผู้ก่อตั้งก็คือพระภาวนาวชิรปาการเนาะ หรือปารมีสุรยุทโธนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูจิตรกรรมนะ ฝาผนัง สวยงามมาก ดูจิตรกรรมฝาผนังนะ สวยมาก เนี่ย สวยมากเลยค่ะ ใช่ ช่วยทำเบญจรงค์ลายแบบ เขาเรียกว่าเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะคะ หินอ่อน เป็นแบบ แล้วเวลาเจอแสงก็จะสวย
สมัยสุโขทัย
ด้านบนสวยมากเลยค่ะ มีหมอกมา เนี่ยหมอกกำลังไหลลงมาสวยมากเลย ข้างบน เออ นี่สวยมาก ดูหมอกกำลังไหลมาคือสวยมากเลยดิ เออหมอกไหลมาสวยมากเลย คือเราจะขึ้นไปชั้นบนอีกนะคะ ดูวิวนะคะ โอ้หมอกกำลังไหลมาสวยมาก อันนี้ก็คือชั้นสุดท้ายแล้วนะ ชั้นสาม นี่วิวนะคะ สวยมาก นี่วิวด้านข้างน้ำหมอกกำลังมา สวยมากเลยค่ะ ตรงนู้นทุ่งกังหันลมนะตรงนู้น ทุ่งกังหันลม นี่สวยมาก สวยมากค่ะ ดูวิวนะคะ สวยมากเลยสิ สวยมาก อากาศดีมาก โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ ตอนนี้ที่เดินมาก็คือลมนะคะ ลมพัดเย็นสบายมาก อากาศดีมากเลยสิคะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งเขา ซ้อนไปซ้อนมาคือสวยมาก นี่เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เราเดินเข้ามานะคะ เดินเข้ามาเนาะฝั่ง พระนะคะ พระพุทธรูปนะคะ สีขาวนะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นวิวด้านหนึ่งนะคะ นี่ที่เรามองจากอีกฝั่งนู้น ฝั่งฝั่งตรงข้ามเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวด้านข้างนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปเที่ยวกันต่อนะคะ เดี๋ยวไปชมวิวด้านข้างกันก่อนค่ะ เอ่อ เดินเที่ยวนะคะ ไหว้พระที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะคะ